สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับใหม่และร้านไลออนคาร์ของเราอีกเช่นเคยนะคะ มาพบกับใหม่ก็ต้องมีรถเข้าใหม่กันอีกแล้วนะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็นรถตู้พรีเมียมสุดหรูหรานะคะ เป็นเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้า เจ็ด ที่นั่งแท้จากโรงงานเลยนะคะ และได้ป้ายทะเบียนดำนะคะ และเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และมาพร้อมด้วยราคาสุดพิเศษมากๆนะคะ ก่อนอื่นเราไปชมพรีวิวภายนอกภายในตัวรถกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะเป็น Hyundai Grand Starex สองจุดห้า วี พี มาในปี สองพันสิบห้า นะคะ ได้เป็นตัวรถสีดำ สีสวย สียอดนิยม และมาพร้อมเลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้น้อยมากๆนะคะ ลูกค้ารถปี สองพันสิบห้า เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น ไม่พอเท่านั้นยังเป็นรถบ้านแท้ๆเลยนะคะ เลขไมล์ ห้าหมื่น มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และยังได้ เบาะ วี พี ปรับไฟฟ้า เจ็ด ที่นั่งแท้จากโรงงานได้ป้ายทะเบียนดำถูกกฎหมายแน่นอนสำหรับคันนี้นะคะ และเท่านั้นยังไม่พอลูกค้ามาพร้อมราคาสุดพิเศษมากนะคะ ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น และออปชั่นภายนอกภายในตัวรถคันนี้จะเป็นยังไง เข้ามาชมกันเลยค่ะ และสำหรับคันนี้นะคะ เป็น Grand Starex สองจุดห้า วี พี นะคะ แท้ๆจากโรงงาน ได้เป็นโฉมกระจังหน้านอนบอกเลยว่าโฉมนี้เป็นโฉมที่ขายดีมากๆ เพราะด้วยราคาที่ย่อมเยา ลูกค้าหาใช้กันเยอะมากนะคะ กระจังหน้านอนแบบนี้มีโลโก้ตัว H Hyundai ใหญ่ๆแบบนี้นะคะ กระจังหน้าเป็นสีโครเมียมนะคะ ได้ไฟดวงใหญ่ๆ ใสๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ามาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้า และคันนี้บอกเลยว่าสภาพสวยมากนะคะ ได้ตัวรถเป็นสีดำนะคะ สีสวยมาก สียอดฮิตยอดนิยมสำหรับสีดำนะคะร่องรอยการใช้งานนี้บอกเลยว่าน้อยมากๆนะคะ และในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นล้อแม็กอลอยนะคะ ตรงรุ่นสเปคเดิมจากโรงงานเลยนะคะ และได้ยางปี สอง พันยี่สิบสาม นะคะ ใช้ได้อีกสบายๆเลย ซุ้มล้อเบ้าโช้คนะคะ ให้กล้องซูมเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำคราบสนิมแต่อย่างใดเลยนะคะ และในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ คันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวไปกระจกมองข้างให้ตรงนี้นะคะ และคันนี้นะคะเป็นสีดำนะคะตกแต่งนะคะ มือจับเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับสีดำดูสวยลงตัวมากๆนะคะ กันรอยเล็บกันรอยนิ้วมือนะคะ และอย่างที่บอกนะคะ ให้กล้องดูเลย สุดหรูหราของจริงต้องยกให้คันนี้เลยนะคะ เป็นเบาะ วี พี ปรับไฟฟ้านะคะ เจ็ดที่นั่งแท้จากโรงงานเลยนะคะ มีคอนโซลกลาง และมีจอทีวีขนาดใหญ่มาก เดี๋ยวเรามารีวิวด้านในให้ชมอีกทีนะคะ ตัวรถคันนี้เป็นสีดำและอย่างที่บอกนะคะ ตกแต่งด้วยสีโครเมียมนะคะ เป็นที่จับมือนะคะ ที่กรอบไฟนะคะ ครอบไฟตรงนี้ก็เป็นสีโครเมียมตัดดูสวยมากนะคะ มาพร้อมกล้องมองหลัง และเซ็นเซอร์กะระยะถอยจอดให้ทั้งหมด สี่ จุดนะคะ และคันนี้นะคะ มีอักษรคำว่า วี ไอ พี นะคะ บ่งบอกว่าเป็น วี ไอ พี นะคะ ฝาท้ายก็เปิดง่ายนะคะ เป็นแมนนวลแต่เบาเปิดง่ายสะดวกนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากคานด้านหลังกันเลยนะคะ คานด้านหลังก็น็อตเดิมตะเข็บเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับนะคะ ร้านเรารับประกันเลยนะคะ ว่าไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือน้ำท่วมแต่อย่างใด ลูกค้าดูคลิปนี้ตัดสินใจได้เลยนะคะ ภายในสภาพสวยมากลูกค้า เบาะนี้แบบไม่มีช้ำไม่มีรอยเลยนะคะ และสำหรับเบาะแถวที่สามนะคะ ถ้าไม่ได้ใช้งานสามารถเลื่อนขึ้นนะคะ สามารถเลื่อนขึ้นไว้แบบนี้วางของนะคะ สามารถวางของวางกระเป๋าเดินทางนะคะ ถุงก๊อฟนะคะ ไปต่างจังหวัดขนของนี่บอกเลยว่าเยอะมากๆ และยังมาพร้อมม่านรอบคันอีกด้วยนะคะ และมาพร้อมราคาสุดพิเศษมากๆนะคะ และก่อนอื่นนะคะ เราไปชมออปชั่นภายในตัวรถกันเลยค่ะ นี่นะคะคือภายในของ Hyundai คันนี้สวยใช่ไหมล่ะ มาพร้อมกุญแจแบบนี้นะคะ เพียงแค่เสียบนะคะ แล้วบิดสตาร์ท ง่ายนิดเดียวและคันนี้ยังเป็นเครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดน้ำมันอีกต่างหากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากเบาะด้านข้างกันเลยนะคะ เบาะด้านข้างเป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ เบาะทรงเขาสวยมากเฉพาะรุ่น วี พี เท่านั้นนะคะ แผงประตูนะคะ เป็นสีเบจตัดกับสีดำจับจีบนะคะ มีลายไม้นะคะ เฉพาะรุ่นท็อป วี พี เท่านั้นอีกเช่นกันนะคะ และคอนโซลด้านหน้านะคะ เป็นสีดำริ้วรอยการใช้งานนี้บอกเลยว่าน้อยมากนะคะ คันนี้สภาพน่าใช้มากๆลูกค้า มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ และคันนี้นะคะพิเศษมากนะคะ ยังแต่งนะคะ จอ Android นะคะ ระบบสัมผัสอย่างดีมาให้ด้วยจอขนาดใหญ่มากนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธ Wi-Fi นะคะ ดู YouTube ดู Google อะไรได้หมดนะคะ มี Google Map นะคะ มี Netflix ให้ด้วยสะดวกสบายมากนะคะ แอร์นะคะก็สามารถปรับได้จากตรงนี้นะคะ แอร์ด้านหน้า แอร์ด้านหลังนะคะ เย็นสบายหายห่วงแน่นะคะสำหรับ Hyundai เกียร์ก็จะได้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ และสำหรับคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นถือว่าใช้น้อยมากๆนะคะ มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และคันนี้ก็มีคู่มือ Book Service มาให้นะคะ มีคู่มือการใช้รถนะคะ มีคู่มือการใช้หน้าจอต่างๆมาให้ และมี Book Service Book Service บอกเลยลูกค้าเล่มใหม่มากนะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ และคันนี้มีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ ปั๊มทุกช่องเลยนะคะ และระยะถัดไปนะคะ สามารถดูที่ป้ายแขวนพวงมาลัยได้เลยนะคะ และสำหรับด้านหลังนะคะ ได้เป็นเบาะ วี พี นะคะ เจ็ดที่นั่งแท้จากโรงงานเลยนะคะ มีม่านให้รอบคัน เบาะ วี พี บอกเลยว่าสวยมากนะคะ ภายในกว้างขวางนะคะ เบาะ วี พี เขาก็สามารถปรับได้นะคะ ที่รองน่องนะคะ สามารถปรับได้แบบนี้นะคะ พนักพิงนะคะ สามารถปรับเอนนอนได้เลยนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดเขาใหญ่หรือเดินทางไกลๆบอกเลยว่าคันนี้ตอบโจทย์นะคะ ไม่พอเท่านั้นเป็นรุ่นท็อปสุด วี พี ก็ต้องมาพร้อมคอนโซลกลางสุดหรูหราแบบนี้นะคะ และยังได้หน้าจอขนาดใหญ่ ลูกค้าดูหรูหราของจริง ได้หน้าจอขนาดใหญ่นะคะ และนะคะฝ้าเพดานนะคะ ให้ดูเลยให้กล้องดูเลยนะคะ สะอาดมากนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ ยันหรือสิ่งสกปรกเลยนะคะ มีแอร์ตอนหลังให้ทั้งหมด หก ช่องนะคะ แอร์ตอนหลังก็สามารถปรับได้จากตรงนี้นะคะ และบอกก่อนนะคะ Hyundai นะคะ เขาเคลมเรื่องแอร์ แอร์นี่เย็นฉ่ำทั้งคันแน่นอน และคันนี้นะคะมาพร้อมด้วยราคาสุดพิเศษ ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถสวยๆ สภาพสวยมาก สภาพน่าใช้บอกเลยว่าห้ามพลาดเด็ดขาด และห้องเครื่องคันนี้จะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะและนี่นะคะก็คือห้องเครื่องของรถคันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากทางด้านหน้ากันเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ ไม่มีขันไม่มีขยับฝากระโปรง ก็ยังอยู่ในสภาพที่ใหม่มากๆนะคะ และคันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ประหยัดน้ำมันมากๆ เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หรือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้าเป็นเครื่องยนต์ เอ สอง แล้วนั่นเองนะคะ เครื่องยนต์ใสสะอาดนะคะ ไม่มีของเหลวรั่วซึมแต่อย่างใดเลย ลูกค้าได้รถคันนี้ไปมั่นใจได้เลยนะคะ ว่าจะได้รถสวยคุณภาพดีแน่นอนนะคะ และยังมาพร้อมราคาสุดพิเศษนะคะ ราคาเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้รถสวยๆ ไมล์น้อยมีประวัติดูแลศูนย์ตลอดนะคะ และยังได้เป็นป้ายทะเบียนดำนะคะ วี พี แท้จากโรงงานอีกด้วย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน และสำหรับลูกค้าคนไหนที่ซื้อสดก็ฟรีแวตเจ็ดเปอร์เซ็นต์ฟรีค่าโอน และสำหรับลูกค้าคนไหนที่จัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ ผ่อนสบายๆเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือน นานสูงสุดถึง หก ปีดอกเบี้ยก็ถูกมากๆ และสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากเข้ามาเยี่ยมชมรถที่ร้านเราสามารถเข้ามาได้เลยทุกวัน ไม่มีวันหยุดเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็น และร้านเราก็หาง่ายมากๆ อยู่ห่างเซ็นทรัลเวสเกตเพียง ห้า นาที อยู่ติดกับโลตัสไซน้อย หรือท่านไหนที่มาไม่ถูก สามารถ search ใน Google Map นะคะคำว่า ไลอ้อน คาร์ รถมือสอง ตามที่ปักหมุดไว้ด้านล่างนี้ได้เลย และสำหรับลูกค้าท่านไหนที่อยากจะไฟแนนซ์ไม่สะดวกเข้ามาที่ร้านนะคะ เราก็มีไฟแนนซ์วิ่งไปบริการลูกค้าถึงที่บ้านและที่ทำงานเลย เมื่อผลไฟแนนซ์ผ่านลูกค้าไม่สะดวกขึ้นมารับรถ เราก็มีบริการจัดส่งรถฟรีถึงหน้าบ้านลูกค้าเช่นกัน และร้านเราก็มีช่องทางการติดต่อไว้ให้ลูกค้ามากมายเลยนะคะ อยากจะโทรเข้ามาก็ได้นะคะ หรือติดต่อนะคะ มี Facebook YouTube ไลน์ TikTok หรือเว็บไซต์นะคะ สามารถทักกันเข้ามาได้เลย หรืออยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่สะดวกมาดูรถ ก็วิดีโอคอลกับเราได้นะคะ ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ที่ไหนก็สามารถซื้อรถกับร้านเราได้ง่าย ๆนะคะ และก่อนส่งมอบรถทุกครั้งนะคะ เราก็จะมีบริการทำความสะอาด ล้างขัดเคลือบสีพ่นยาฆ่าเชื้อ ก่อนส่งมอบรถทุกครั้งลูกค้าจะได้รถสวยสะอาดคุณภาพดีแน่นอน และสำหรับวันนี้นะคะ ใหม่รีวิวรถคันนี้เสร็จแล้ว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ และสำหรับพรุ่งนี้ใหม่จะมารีวิวรถคันไหนอีก ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ